สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะปุ้ยก็จะพาเพื่อนๆทำแพนเค้กครีมสด เป็นแพนเค้กที่สามารถทำเป็นเค้กได้อย่างง่ายๆ ขายในคาเฟ่ได้อย่างสบายๆเลยค่ะ
อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวสามหมี แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ
ครีมสดในการทำเค้กวันนี้ปุ้ยขอแนะนำ ริชส์ Niagara Farm Milk Topping เหมาะสำหรับเมนูที่ต้องการเน้นกลิ่นหอมนมสดแท้ ครีมอยู่ตัวดีใช้ปาดตกแต่งเค้กได้ง่าย นำมาละลายในช่องแช่เย็นปกติและเขย่ากล่องก่อนใช้งานทุกครั้ง มาค่ะ เรามาเริ่มทำขนมกัน อย่างแรกเลยปุ้ยก็จะพาเพื่อนๆทำแพนเค้ก เราจะใช้วิปครีมเพื่อความหอมนม ตามด้วยน้ำตาลทราย น้ำผึ้งน้ำผึ้งจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ น้ำมันพืช กลิ่นวานิลา และก็ไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่ที่ปุ้ยใช้เป็นไข่ไก่เบอร์สามใช้ทั้งหมดหกฟอง หลังจากที่เราใส่ส่วนผสมครบทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ให้เราคนส่วนผสมให้เข้ากัน หลังจากที่คนเสร็จเราจะได้เนื้อขนมประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะเอาเขาไปทอดในกระทะกันค่ะ เปิดเตาแก๊ส เวลาที่เราทอดนี่เราจะใช้ไฟอ่อน เพราะว่าถ้าเราใช้ไฟแรงแล้วเราก็แพนเค้กของเราจะไหม้ ปุ้ยจะใช้ถ้วยตวงขนาดหนึ่งส่วนสี่เอาไว้ตักแพนเค้ก ค่อยๆหยอดแพนเค้กลงไปในกระทะ แล้วก็รอให้มีฟองอากาศขึ้นให้รอบๆแผ่นเลยนะ หลังจากที่เราเห็นว่ามีฟองอากาศขึ้นเรียบร้อยแล้ว ให้เราใช้ตะหลิวค่ะ พลิกกลับด้าน ให้อีกด้านหนึ่งสุก อีกด้านหนึ่งใช้เวลาไม่นานนะ ใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นเองอันนี้นะคะที่เราทอดเรียบร้อยแล้ว แผ่นแป้งเขาก็จะมีสีเหลืองอมทองแบบนี้ หลังจากนั้นก็เอาไปพักให้เขาเย็นค่ะ เอาไว้สำหรับทำขั้นตอนต่อไปนะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราจะมาตีวิปปิ้งครีมกัน วิปปิ้งครีม ริชส์ Niagara Farm Milk Topping เหมาะสำหรับเมนูที่ต้องการเน้นกลิ่นนม เขาจะหอมนมมากๆเลย เทเสร็จแล้วก็ตีให้เขาขึ้นฟูนะคะ ขึ้นฟูง่ายมาก สามารถหาซื้อได้ที่ร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วประเทศและช่องทางออนไลน์ อันนี้เป็นวิปที่เราตีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปุ้ยเอามาใส่ถุงบีบแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้หัวตีเบอร์แปดแปดห้าโคเรีย แพนเค้กที่เราปล่อยเอาไว้ให้เย็นค่ะ และสุดท้ายเป็นผลไม้ที่เราชอบค่ะ หรือจะเป็นผลไม้ตามฤดูกาลก็ได้และอันนี้แพ็กเกจของเราค่ะ เดี๋ยวปุ้ยจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมเอาไว้ที่ใต้คลิป สามารถกดดูตรงเพิ่มเติมได้เลย ปุ้ยจะมีขั้นตอนการทำเค้กให้ดูนะคะ แพนเค้กครีมสดของเราเริ่มจากการวางแผ่นเค้กลงไป และก็บีบครีม ครีมจะบีบแบบไหนก็ได้นะ จะไม่มีหัวบีบก็ได้ บีบเป็นทรงกลมก็ได้ หลังจากนั้นก็ใส่ผลไม้ลงไปและวางแพนเค้กลงไปเป็นชั้นที่สอง กดเล็กน้อยนะให้เขาติดกัน และก็เพิ่มครีมลงไปเป็นชั้นที่สองค่ะปุ้ยจะพยายามทำให้ดูนะคะ โดยที่ตัดให้น้อยที่สุดเพื่อให้เพื่อนๆทำตามได้ง่ายๆ หลังจากบีบครีมเรียบร้อยแล้วปุ้ยก็เพิ่มผลไม้ลงไปด้านหน้า และก็ตกแต่งด้วยใบสะระแหน่ นอกจากจะใช้ใบสะระแหน่แล้วเราอาจจะใช้ใบโรสแมรี่หรือใบไทม์ก็ได้เหมือนกัน ในคลิปนะคะปุ้ยจะมีทั้งหมด สี่ รสชาติ อันนี้ก็เป็นรสสตรอเบอรี่ รสชาติของเขานะคะ เวลากินคู่กับครีมแล้ว เขาจะออกอมเปรี้ยวอมหวานอร่อยมากๆเลย ส่วนอันนี้เป็นแพนเค้กครีมสดรสส้ม เขาจะมีความเป็นส้มมากๆเลย กินคู่กับวิปครีมอร่อยมาก นอกจากผลไม้แล้วเราสามารถตกแต่งด้วยคุกกี้ก็ได้ คุกกี้กินกับครีมสดอร่อยมากๆเลย อย่างอันนี้นะคะ จะเป็นรส caramel coffee ซึ่งให้ความหอมหวานอร่อยมากๆ แพ็กเกจของเขานะคะ สามารถปิดฝา หลังจากปิดฝาเราก็จะได้แพ็กเกจแบบนี้ สามารถวางขายในตู้แช่ได้ หรือว่าขายได้เลยนะ ไม่ต้องใส่กล่องอีกแล้ว แพนเค้กครีมสดสามารถเก็บในตู้เย็นได้ทั้งหมด สาม วัน ถ้าไม่มีผลไม้สดสามารถเก็บในตู้เย็นได้ทั้งหมด เจ็ด วัน หลังจากที่เราทำขนมเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มา test ขนมกัน อย่างแพนเค้กอันนี้ปุ้ยใส่วิปครีม บอกเลยค่ะว่า RICH'S Niagara Farm Milk Topping เขาหอมนมมากๆเลย เนื้อขนมก็นุ่ม หรือว่าถ้าเราเอามากินกับผลไม้สดปุ้ยบอกเลยนะคะว่าเข้ากันมากๆเลย มีความหวาน มีความหอม แล้วก็มีความสดชื่นภายในคำเดียวกัน ยิ่งกินกับแพนเค้กนะคะ อร่อยมาก และถ้าหากว่าใครอยากทำขายนะคะปุ้ยก็มีคำนวณต้นทุนให้เพื่อนๆด้วย แพนเค้กนะคะ หนึ่ง สูตรราคา ห้าสิบเจ็ด บาท วิปครีม หนึ่ง สูตรราคา เก้าสิบสี่ บาท เค้ก หนึ่ง ชิ้นนี่ต้นทุนอยู่ที่ สิบสาม บาท สอง สตางค์ ส่วนท็อปปิ้งอื่นๆนะคะ อย่างเช่นถ้าเราใส่สตรอเบอรี่จะอยู่ที่ สิบแปด บาท องุ่นไซมัสคัตอยู่ที่ แปด บาท ส้มเชื่อม สิบแปด บาท คุกกี้ สิบ บาท ต้นทุนเฉลี่ยนะคะ อยู่ที่ชิ้นละ ยี่สิบเอ็ด บาทถึง สามสิบเอ็ด บาท ราคาขายรวมค่าน้ำค่าไฟค่าแพ็กเกจและกำไรแล้วเราก็ปุยแนะนำนะคะ ให้เราขายอยู่ที่ชิ้นละ ห้าสิบถึงหกสิบ บาท ปุยแนะนำนะคะว่าให้เราใช้ผลไม้ตามฤดูกาลจะทำให้ต้นทุนน้อยลงค่ะ คลิปนี้ก็จบแล้วนะ ปุ้ยก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขแล้วก็กลับมาเจอกับปุ้ยในคลิปหน้าจะเอาคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ